สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ บวรพรหมแพง ทีมงาน Snake contorller วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับงูอีกหนึ่งชนิดครับ นั่นก็คืองูสิงหางลายนั่นเอง
นี่คืองูสิงหางลาย ไทยัส มิวโคซา งูขนาดใหญ่ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นงูจงอาง เพราะลำตัวลายบั้งที่ดูคล้ายคลึงกัน แต่จริงๆแล้ว งูชนิดนี้ไม่มีพิษ นิสัยของมันสุขุม และทำหน้าที่สำคัญโดยการปราบหนูและสัตว์รบกวนอื่นๆ ถ้าเราพบเจอเจ้างูสิงตัวนี้ในบ้าน อย่าฆ่า อย่าทำร้าย เพราะเป็นงูที่ติดพรบคุ้มครองสัตว์ป่าของไทย
ครับ เป็นไงบ้างครับ เราได้รู้จักกับงูสิงหางลายมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปหากเราไปเจอน้อง เราควรที่จะอยู่ให้ห่าง ไม่ควรที่จะเข้าไปใกล้ เพราะว่าถึงเขาจะไม่มีพิษ แต่บางครั้งพฤติกรรมของงู ถ้าตกใจเขาก็จะฉกกัดเพื่อป้องกันตัว แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่เรามีความจำเป็นจะต้องจับ เช่นงูเข้าบ้าน เราต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญให้มาจับให้ อย่าไปจับเอง เพราะอาจจะทำให้เราได้รับอันตรายได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ กับทุกๆท่านครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ